สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ครอบครัวแม่ก้อยนะคะ จากบ้านนะคะ ที่ไม่มีข้าวจะกินสักเมล็ดเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรามีข้าวกินค่ะ เรามีสวนเรามีต้นไม้พืชผักนะคะ ให้ได้กินดำรงเลี้ยงชีพนะคะ ครอบครัวแม่ก้อยนะคะ อยู่ได้เพราะเกษตรนะคะ อะไรคือสิ่งที่พลิกผันนะคะ มาถึงจุดนะคะ ในการทำเกษตรนะคะ ปลูกต้นไม้พืชผักไว้กินกันเองนะคะเพื่อนๆ
นี่ก่อนอื่นนะคะแม่ก้อยก็ขอโชว์ผลงานเนาะ ข้าวเนี่ยทุกเมล็ดเนี่ยค่ะทุกเมล็ดทุกต้นค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยปลูกเองนี่คือข้าวสารนะคะ จากน้ำพักน้ำแรงนะคะแม่ก้อยแล้วก็ครอบครัวทุกคนค่ะเพื่อนๆ ปลูกเองเกี่ยวเองค่ะเพื่อนๆนี่เราก็ได้ผลผลิตแล้วค่ะเพื่อนๆแต่น้ำตาจะไหลเนี่ยจากคน ไม่มีข้าวจะกินสักเมล็ดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่อีกกระสอบนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ แม่ก้อยสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่ก็คือข้าวนะคะ ที่แม่ก้อยและครอบครัวนะคะปลูกกันเองค่ะเพื่อนๆจากคนที่ปลูกข้าวไม่เป็นค่ะเพื่อนๆนี่ เราได้มาหลายกระสอบอยู่ค่ะเพื่อนๆ ปลูกเองเกี่ยวเองค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยให้เพื่อนๆดูนี่ภูมิใจมากๆเลย ข้าวเนี่ยก็จะสีฟรีนะคะแม่ก้อยก็ขอขอบคุณนะคะ แม่แจ๋วนะคะก็เป็นเจ้าของโรงสีอยู่ที่บ้านเดือเราเนี่ยนะคะสีข้าวให้แม่ก้อยกินตลอดแม่แจ๋วเขาจะมีโรงสีนะแม่แจ๋วก็จะบอกว่าข้าวแม่ก้อยนี่สวยมาก มีอยู่ปีนึงข้าวแม่ก้อยเนี่ยเคย จมไปในน้ำค่ะคือน้ำท่วมคือข้าวเริ่มออกรวงละเริ่มแก่ละเริ่มจะเกี่ยวแล้ว เราเกี่ยวไม่ทันทันน้ำมาก่อนนะแล้วก็ข้าวแม่ก้อยก็แช่ในน้ำนานๆแล้วก็จะมีหลายคนว่าคือข้าวไม่ได้กินแน่ๆเลยแต่ปีนั้นเราเอาข้าวไปสีน่ะแม่แจ๋วบอกว่าข้าวแม่ก้อยสวยมากเนาะเป็นข้าวอินทรีย์นะคะเพื่อนจ๋าเราปลูกแบบ อินทรีย์ 100% เลยค่ะเพื่อนนี่ เพื่อน หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดมกี่ครั้งก็หอมชื่นใจนะคะเพื่อนจ๋าอะไรคือจุดพลิกผันให้แม่ก้อยมาทำเกษตรนะคะเนื่องจากแม่ก้อยมีลูกหลายคนนะคะแม่ก้อยมีอาชีพเดิมก็คือขายของค่ะเพื่อนจ๋าขายของเป็นร้านโชห่วยนะคะแล้ว อยู่มาช่วงหนึ่งก็คือเราขายของไม่ดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็ลูกแม่ก้อยก็หลายคนมีอยู่วันหนึ่งลูกแม่ก้อยก็เลยบอกว่าแม่ก้อยคะ คุณแม่ขอ เงินไปซื้อกับข้าวค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วเงินแม่ก้อยเปิดดูในกระป๋องเนาะเงินในกระป๋องเงินในที่เราขายของค่ะเพื่อนๆไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วแบบ ตอนนั้นคือเรามีอาชีพเดียวค่ะคือเราขายของค่ะเพื่อนๆแล้วทีนี้แม่ก้อยก็ คิดหนักนะคะแบบว่าคือเราก็ไม่มีเงินแบบไม่มีเงินแม้กระทั่งจะจ่ายค่าเทอมนะคะเพื่อนๆเงินจ่ายค่าเทอมลูกไปโรงเรียนเนี่ยเวลาลูกจะไปโรงเรียนแล้วเปิดกระป๋องตังค์นะคะ คือเงินยังไม่มีค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้ขายของเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแม่ก้อยนี่แบบ แทบจะน้ำตาไหลทุกครั้งเลยเวลาแบบ เอาตังค์ให้ลูกไปโรงเรียนนะคะเพื่อนๆแล้วก็คือมันเป็นอย่างเงี้ยมันนานมากเลยนี่แม่ก้อยก็แบบทำยังไงเราก็ยังวนอยู่ที่อยากจะขายของค่ะจนมาวันนึงแบบคือเราแบบเรียกว่าเหมือนเราจะหมดตัวแบบหนี้สินเดิมที่มีอยู่นะคะเพื่อนๆแล้วก็ต้อง เราต้องจ่ายอยู่แล้วค่ะค่าน้ำค่าไฟแล้วลูกก็ไปโรงเรียนแล้วก็รวมกับค่าเทอมนะจนอยู่มาวันหนึ่งค่ะแม่ก้อยก็ไปเปิดดูเป็นสารคดีของในหลวงนะคะเมื่อ3ปีที่แล้วค่ะ3ปีที่แล้วในหลวงก็ สอนว่าอยาก คือในหลวงจะไม่ให้ปลาอยากให้แบบ ไม่ให้เงินนะคะในหลวงจะไม่ให้เงินในหลวงจะให้ปลาไปเลี้ยงเพื่อกินแม่ก้อยยังไม่เข้าใจก็เลยไปดูสารคดีที่ในหลวงทำเกษตรต่างๆค่ะเพื่อนๆจ๊ะแล้วก็เลยคิดละว่าเราจะต้องปลูกต้นไม้พืชผักค่ะก็เริ่มจากปลูกเล็กๆน้อยๆในบ้านในเข่งในกระถางนะคะแล้วก็ได้กินค่ะเพื่อนๆแล้วทีนี้ แม่ก้อยมีที่นา นะคะอยู่ไกลๆค่ะให้เขาเช่าตลอดเขาก็จะให้เงินค่าเช่าเราอยู่ที่แบบ ปีหนึ่งนี่อยู่สักประมาณแค่ 2,000 กว่าบาทค่ะแล้วก็ให้ข้าวมากิน ซึ่งข้าวทุกปีนะคะที่พี่ๆเขาให้แม่ก้อยมาเนี่ยคือแม่ก้อยจะประหลาดใจมากเลยคือข้าวจะไม่เม็ดสวยขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆเพราะเราปลูกแบบอินทรีย์เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ใช้เคมีค่ะเพื่อนๆแล้วทีนี้ แม่ก้อยเนี่ยไม่มีข้าวกินนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะก็ให้เขาเช่านาตลอดด้วยว่าความคิดของเราที่ว่าเราทำเกษตรไม่เป็นไม่รู้เรื่องปุ๋ยเราไม่มีเงินค่ะจะทำนาเนี่ยแม่ก้อยถามใครเขาจะบอกว่าใช้เงินเยอะมาก แล้วเอ๊ะเราทำยังไงเราไม่มีความรู้เรื่องเกษตรเลยนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้ เราก็ดูสารคดีในหลวงโหดูเกือบปีค่ะระหว่างที่แม่ก้อยปลูกผักพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆในบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็เลยตัดสินใจว่าปีนี้แหละนะปีนี้แหละเราจะไปยกเลิกที่เขาทำนาให้เรานะคะแม่ก้อยก็เลยไปบอกพี่ที่เขาทำนาให้เรานะคะ ทีนี้ วันที่เขาไปไถนาเนาะวันที่เขาไปไถนาแบบเรายังไม่มีความรู้ <laughs> ยังไม่มีความรู้เรื่องปุ๋ยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วพอเขาไถนาเสร็จนะไถนาเสร็จเกลี้ยงแปนทั้งนานะคะทีนี้แม่ก้อยกับแฟนก็เลยยืนดูแล้วเราก็หันมามองหน้ากันค่ะเพื่อนๆหันมามองหน้ากันว่าอ้าว <laughs> จริงๆเหรอที่เราจะทำนากันเองนะคะเพื่อนๆจ้ะ เราก็หันมามองกันหลังจากนั้นเราก็เริ่มมาศึกษาตามโครงการเกษตรพอเพียงของในหลวงนะคะเกษตรเพื่อพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนนะคะศึกษาใน YouTube จากอาจารย์กูรูหลายๆท่านนะคะเพื่อนๆจ๋าอัจฉริยะชาวนาอาจารย์ที่อยู่ใน YouTube ค่ะเพื่อนๆดังๆแล้วก็แม่ก้อยก็เลยมาทำปุ๋ยต่างๆค่ะเพื่อนๆแล้วแม่ก้อยก็ประสบปัญหาที่ว่าแม่ก้อยดูคลิปวิดีโอสมัยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะดูคลิปวิดีโอเวลาทำปุ๋ย อาจารย์จะอยู่ไกลมาก <laughs> แล้วคนถ่ายก็ เขาก็จะบอกว่าผสมอันนั้นผสมอันนี้นะคะปุ๋ยต่างๆนะคะแต่ช่างภาพเขาก็ไม่ได้ไปโค้ดตรงวิธีทำนะคะเพื่อนๆแล้วแม่ก้อยก็ไม่รู้ว่าแม่ก้อยก็ต้องดูซ้ำๆวนๆดูหลายๆคลิปมารวมกันแล้วก็เพื่อจะได้สูตรปุ๋ยต่างๆนะคะปุ๋ยครั้งแรกที่แม่ก้อยทำนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะแม่ก้อยก็ได้ ฝึกทำไปแล้วก็จนแบบจากน้ำใสๆเป็นสีแดงๆที่ทำจากเปลือกไข่อะค่ะเพื่อนจ๋านั่นแหละคือปุ๋ยตัวแรกนะคะที่แม่ก้อยฝึกทำนะแล้วทีนี้ทำแล้วแบบแม่ก้อยก็ภูมิใจนะคะจากน้ำใสๆผสมเปลือกไข่ผสมผงชูรสแล้วเป็นสีแดงนะคะเป็นปุ๋ยที่เป็นกรดอะมิโนเพื่อที่เร่งเขียวให้กับต้นไม้พืชผักก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะที่แม่ก้อยไปปลูกข้าวค่ะเพื่อนๆก็ใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือเราจากเราไม่มีความรู้อะไรเลยค่ะเพื่อนๆเรียกว่าไม่มีเงิน พูดว่าไม่มีเงินสักบาทก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะเราไม่มีเงินซื้อปุ๋ยค่ะเราไม่มีเงินซื้อปุ๋ยเคมีต่างๆก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้แม่ก้อยพยายามจะศึกษาปุ๋ยจุลินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆเพื่อมาปลูกต้นไม้พืชผักของเรานะคะก็จะเป็นความโชคดีเนาะหลายคนก็จะบอกว่าโชคดีที่ไม่รู้จักปุ๋ยเคมี <laughs> เราเข้ามาปลูกผักเรา เพื่อประหยัดอะค่ะเพื่อนๆประหยัดนะคะแล้วก็ดีต่อพืชผักแล้วก็ดีต่อเรา สารพิษต่างๆไม่สะสมต่อเรานะคะการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เป็น สิ่งที่มีคุณอนันต์นะคะเรียกว่าเราตอบแทนต่อแผ่นดินนะคะให้ต่อพระแม่ธรณีค่ะเพื่อนๆจ๋าพระแม่ธรณีผู้ให้ข้าวให้น้ำให้ปลา ให้เราได้อยู่ได้กินนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย <laughs> แล้วก็แบบคือหลังจากที่ แม่ก้อยปลูกต้นไม้พืชผักไปเนาะแล้วก็ไปปลูกข้าวนะคะเพื่อนๆคะแบบ แดดร้อนมากนะแล้วก็จะมีคนในหมู่บ้านนะเขาแซวแม่ก้อยมากๆเลยแบบแม่ก้อยจะมาจากคนขายของค่ะเพื่อนๆแล้วแม่ก้อยก็ไปปลูกข้าวไปเกี่ยวข้าวเองนะคนก็จะแซวแบบว่าคิดว่าแม่ก้อยไม่น่าจะทำได้นะแต่เนื่องด้วยว่าคือเราไม่มีจะกินนะคะเพื่อนๆเราไม่สามารถบอกใครได้นะคะเพื่อนๆมันเป็นสิ่งที่เราเก็บไว้เนาะเราไม่บอกใครเนาะเราไม่มีเงินสักบาทไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมอะไรต่างๆเงี้ยแล้วทีนี้พอเราข้าวเริ่มโตก็คือผลผลิตเริ่มดีเลยเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะตอนน้ำท่วมน้ำเต็มอ่ะก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปเทเลยค่ะเพื่อนๆทำไม่เป็นก็ถาม ผู้ที่เคยปลูกคนเจ้าของนาเดิมที่เขาเช่าเราเนาะผู้ที่เคยปลูกอ่ะเขาก็ทำยังไงก็หมั่นไปถามเขาว่าเพื่อนๆทำผิดทำถูกแต่ท่านก็จะแนะนำเป็นปุ๋ยเคมีเนาะแต่เราไม่มีเงินเราก็ไม่กล้าบอกเราก็ทำปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละค่ะเพื่อนๆแล้วแบบพอผลผลิตอ่ะดีมากๆแล้วก็กำลังข้าวกำลังแตกรวงงามแล้วน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมตอนนั้นที่แม่ก้อยยังไม่ได้ทำแบบ โคกหนองนาโมเดลนะยังไม่ได้ทำแบบที่กั้นดินด้านข้างค่ะเพื่อนๆน้ำเข้าเลยท่วมจนแบบท่วมรวงข้าวอ่ะใจเราก็ไม่ดีเราก็จะมีเด็กคนหลายคนบอกว่าถ้าน้ำท่วมข้าวอย่างนี้นะข้าวจะเม็ดดำสีไม่ได้ข้าวจะหักนะคะแต่แบบมหัศจรรย์มากๆข้าวที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะเพื่อนๆข้าวของแม่ก้อยนะเม็ดสวยน่ะไม่มีดำไม่มีดำไม่มีหักเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย คือดีมากๆเลยแล้วก็ แม่ก้อยจำได้วันที่ข้าวออกรวงอ่ะแม่ก้อยไปที่นาแล้วแบบแม่ก้อยน้ำตาไหลเลยค่ะเพื่อนๆบอกว่า ไม่ใช่เพียงว่าพอมีครอบครัวแล้ววันถึงวันนี้เราไม่มีเงินไม่มีข้าวให้ลูกกินอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ย้อนไปตอนแม่ก้อยเด็กๆนะแม่ก้อยก็มีอาชีพค้าขายเหมือนกันค่ะเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันเนาะก็จะอยู่แต่กับคุณแม่ค่ะแม่ก้อยเนี่ยแล้วก็ จะเป็นคนที่ขายของมาตั้งแต่เล็กเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นอาชีพที่ขายของอะค่ะเพื่อนๆขายของขายผักผลไม้มาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะแล้วแบบ บ้านแม่ก้อยนี่แบบ แล้วก็ต้องบอกว่ายากจนมากค่ะเนื่องจากคุณแม่เลี้ยงลูก3คนนะคะคุณพ่อทิ้งไปนะแล้วแม่ก้อยจำได้ว่าคุณแม่ให้เงินแม่ก้อยไป20 บาทค่ะเพื่อนๆแล้ว แม่ก้อยไปคุณแม่บอกว่าให้ไปซื้อปลายข้าวมาหุงกินนะคะเพื่อนๆเนื่องจากเราลูกหลายคนต้องหุงปลายข้าวเพื่อจะได้กินกันหลายๆวันแล้วแม่ก้อยก็ไปดูที่เนี่ยไปดูที่ร้านข้าวเนาะร้านข้าวเขาจะแบบว่าเรียงถุงข้าวเยอะๆนะคะเพื่อนจ๋าเขาจะเรียงถุงข้าวหลายๆแล้วก็สวยๆนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้ตาแม่ก้อยน่ะไปดูข้าวหอมมะลิ แม่ให้ไปซื้อปลายข้าวค่ะปลายข้าวนี่เขาจะให้ หมูกินนะคะเพื่อนๆจ๋าหรือทำโจ๊กนะคะนั่นแหละแม่ก้อยกินปลายข้าวนะคะกว่าจะโตได้นะคะเพื่อนๆแล้วตาของแม่ก้อยอ่ะไปดูข้าวสารที่สวยๆแล้วแม่ก้อยก็ถามเขาตอนนั้นแม่ก้อยน่าจะอยู่แค่แบบ น่าจะป.6 หรือม.1 อะค่ะเพื่อนๆคะแล้วแม่ก้อยก็ถามแม่ค้าที่เป็นร้านขายข้าวสารนะว่าอันนี้ข้าวอะไรคะแล้วเขาก็บอกเป็นข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิสมัยนั้นอยู่ที่ โลละ15หรือ20 บาทหอมมะลิสวยมากๆเลยอะ แม่ก้อยพูดแล้วก็ดม <laughs> ชื่นใจแล้วแบบ เรามองข้าวหอมมะลิค่ะเพื่อนๆแต่แบบ เราไม่มีตังค์ซื้ออะเพื่อนๆแล้วแบบ มันก็เก็บความรู้สึกอันนี้ไว้คือเราไม่มีข้าวจะกินเราก็กินแต่ปลายข้าวไปจนกว่าเราจะโตนะคะเพื่อนๆแล้วก็จนมาวันนี้เรามาได้ปลูกข้าวเองอะแม่ก้อยก็รู้สึกว่า มันดีใจมัน ยากไหม มันเหนื่อยไหมมันร้อนไหมนะคะมัน ก็ร้อนอยู่ค่ะเพื่อนก็ใส่หมวก แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็เกี่ยวข้าวหว่านข้าวแม่ก้อยจำได้ตอนข้าวปีแรกนะคะข้าวปีแรกค่ะ ข้าวปีแรกที่เรา หว่านไปอ่ะโอ้เต็มพื้นที่อ่ะเต็มพื้นที่8 ไร่เลย แล้วเราก็เกี่ยวเองกับแฟน ทำเพิงน้อยๆตอนนั้นยังไม่ได้ทำ โคกหนองนาโมเดลเต็มตัวนะคะ เราก็ไปตอกใช้ไม้กระถินตอกเป็นหลักเนาะตอกเป็นหลักแล้วก็แบบ ดอกเป็นหลักทำเอาไม้ไผ่ไปเป็นเพิงบังหลังคาขนน้ำขนข้าวไปลูกๆก็น่ารักไปช่วยเป็นให้กำลังใจนะแล้วแฟนก็เกี่ยวไปแม่ก็เกี่ยวตั้งแต่เกี่ยวข้าวตั้งแต่เช้า เช้าเลยไปตั้งแต่เช้าค่ะเพื่อนยันแบบ ยันเย็นเลยแบบแรงไม่ถอยเลยแล้ว แฟนแม่ก้อยก็บอกว่าโอ้ทำไมเก่งจังเลยแล้วก็แม่ก้อยก็เลยเล่าประสบการณ์ที่ แม่ก้อยไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อข้าวหอมมะลิอ่ะเพื่อน กินได้แต่ข้าวปลาเนาะ ก็มันมาแชร์ประสบการณ์อะค่ะก็จะแบบไม่เหนื่อยหรอกค่ะเพื่อนๆเราทำได้ ก็จะเป็นเราก็จะบอกลูกๆว่าคือข้าวทุกเมล็ดนะคะที่เราปลูกเองอ่ะมันหอมมันอร่อยแล้วก็มัน ข้าวที่เราปลูกเองแบบอินทรีย์ค่ะคือจะไม่บูดนะคะเพื่อนๆคือเราหุงไปอ่ะคือ วันหนึ่งหรือลืมไปอีกวันหนึ่งแล้วไม่ได้ไปใส่ตู้เย็นข้าวก็ไม่บูดค่ะเพื่อนๆนี่คือข้าวที่เราปลูกเองนะคะเพื่อนๆ สมัยแรกๆที่แม่ก้อยปลูกแล้วแม่ก้อยก็พยายามปลูกใน วงบ่อซีเมนต์หรือในบ่อปูนนะคะก็เนื่องจากในบ้านอาจจะยังไม่งามเท่าไหร่ไม่ดีเหมือนตามท้องไร่ท้องนานะคะเพราะว่า ทางอีสานเราเนี่ยก็จะดีตรงหนึ่งคือดินจะเค็มใช่ไหมคะแต่ข้อดีของดินเค็มคือข้าวอร่อยค่ะเพื่อนๆนะ คะแล้วแม่ก้อยก็ ทำให้แม่ก็แบบมีความรู้สึกว่าเราสุขใจสบายใจมีข้าวกินทุกปีค่ะต้องบอกว่าปีแรกที่เราเกี่ยวข้าวนะแล้วเรายกข้าวเข้ามาในบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะกลิ่นข้าวนี่หอมแบบหอมเต็มบ้านเลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าบ้านหลังนี้ก็คือบ้านที่แม่ก้อยเคยขายของมาก่อนนะแล้วแบบเชลฟ์ขายของเราอะเต็มบ้านเลยเพื่อนๆแต่ ของมีของค่ะแต่ของขายไม่ได้ค่ะเมื่อเศรษฐกิจเริ่มแย่อะเพื่อนค่ะ แล้วของขายไม่ได้แต่สิ่งที่แม่ก้อยเดินขึ้นมาในบ้านคือข้าวหอมมะลิที่เราสีใหม่ๆข้าวหอมมะลินี่จะหอมแม่ก้อยเลี้ยงไว้มุมตรงนู้นนะคะ ข้าวหอมมะลินี่หอมมากๆพอแม่ก้อยเดินเข้ามาหลังจากที่สีข้าวมาแล้วเนาะแม่ก้อยเดินเข้ามาน้ำตาแม่ก้อยไหลเลยแบบไหลแบบเขาเรียกว่าไหลแบบ ปลื้มปิติอะค่ะเพื่อนๆจ๋าแบบเราไม่มีเงินนะวันนั้นที่แม่ก้อยมีข้าวในบ้านนะ แม่ก้อยก็ไม่มีเงินนะคะเพื่อนๆไม่มีเงินเลยอะมีเงินน้อยมาก แม่ก้อยก็อิ่มใจแล้วก็ยังโทรไปบอกคุณแม่แบบคุณแม่คะแบบ ความลำบากเนาะที่แม่ก้อยมีแม่ก้อยก็ไม่กล้าบอกคุณแม่นะคะเพื่อนๆนะว่าเราลำบากหรือเปล่าว่าเรามีลูกหลายคนเนาะ คือเราก็ต้องผ่านพ้นไปให้ได้เราก็ต้องเก่งเหมือนคุณแม่เพราะว่าพยายามแบบ ต้องเก่งเหมือนคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ก็แบบ เลี้ยงลูกมา3คนได้ แล้วก็ท่านไม่มีความรู้อะไร แต่เราเหมือนเรียนหนังสือมาแล้ว แต่เราจะเอาตัวไม่รอดไม่ได้ค่ะ เพราะเราต้องเก่งแล้วก็เก่ง ก็จะเป็นเกษตรนี่แหละ ที่ทำให้แม่ก้อยมีวันนี้เนาะ ก็มีข้าวหลายๆถุง แล้วก็สำคัญเนาะ พอแม่ก้อย ได้ผลผลิตจากข้าวต่างๆนะ ที่แม่ก้อยปลูกไปเนาะ แม่ก้อยก็ว่าเราประสบความสำเร็จละ เราไม่มีเงิน เราพลิกชีวิตจากคนไม่มีเงินสักบาทเนาะ เรามีข้าวมีอยู่มีกินนะ ทุกวันนี้ต้องบอกว่าเงินแม่ก้อยในกระเป๋าน้อยมาก แต่แม่ก้อยเห็นข้าวแม่ก้อยอุ่นใจอิ่มใจค่ะเพื่อนจ๋า ข้าวสามารถแจกพี่แจกน้องได้ ใครไปใครมาเรารักใครเราก็ฝากเขาได้นะ สำคัญพอมีข้าวอุ่นใจอย่างน่าเหลือเชื่อ คุณแม่มาหาน้องก้อยตลอด น้องก้อยก็ได้เอาข้าวไปให้คุณแม่เป็นกระสอบ เอาข้าวให้พี่ให้น้องอ่ะ แล้วท่านก็ปลื้มใจกับแม่ก้อย หลายคนก็สงสัยว่าทำไมปลูกข้าวได้ ทำไมทำเกษตรเป็นนะ แล้วความว่าแม่ก้อยพลิกผันชีวิตมันดีขึ้นค่ะเพื่อนๆจ๋า เราอาจจะไม่ร่ำรวยมากนะคะ แต่เรามีความอุ่นใจสุขกายสบายใจหัวสมองก็จะแล่นคิดอะไรก็จะออกอารมณ์ก็จะดีค่ะเพื่อนๆ ก็ขอ ขอบพระคุณนะคะ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ท่านมอบ แนวทางเศรษฐกิจเพื่อพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนเนาะให้แม่ก้อยได้ใช้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ YouTube นะคะ ขอขอบคุณ YouTube มากๆ เพราะว่าเมื่อแม่ก้อยทำปุ๋ยต่างๆไปแล้วแม่ก้อยเห็นผลแม่ก้อยก็เลยคิดว่าสิ่งที่แม่ก้อยเป็นอยู่คือแม่ก้อยดูคลิปปุ๋ยต่างๆ แล้วแม่ก้อยไม่เห็นวิธีแม่ก้อย เลย มาศึกษาว่าแม่ก้อยประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยแล้วแม่ก้อยก็อยากจะแชร์ ประสบการณ์ในการทำปุ๋ยต่างๆ ให้เพื่อนๆที่ไม่คือเราไม่มีเงิน <laughs> เราอยากทำปุ๋ยอินทรีย์เพื่อปลูกข้าวไว้กินเอง เพื่อข้าวได้ปลอดภัย เพื่อสุขภาพของเราค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยก็เลยได้แชร์คลิปต่างๆเนาะลงไปใน YouTube นะคะ คลิปแรกที่แม่ก้อยทำก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทำไปวันสองวันค่ะมีคนดูเยอะมากเลย แล้ว ก็เลยมีคนติดตามเยอะๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเราทำตอนแรกเนี่ยแบบ แม่ก้อย คิดว่าได้เงินจากการทำ YouTube นะคะ เดือนละ 2-3 พันอ่ะแม่ก้อยดีใจมาก เพราะว่าแม่ก้อยสามารถว่าได้ช่วยคุณสามีได้ช่วยลูกเนาะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ FC ทุกท่านนะที่ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จนถึงทุกวันนี้เนาะแม่ก้อยตอนนี้แม่ก้อยมียอดซับถึง 800,000 ก็ ขอขอบคุณมากๆค่ะถือว่ามาไกลเกินกว่าที่ฝันมากๆด้วยจิตใจครั้งแรกก็คือแม่ก็อยากจะแชร์คลิปของการทำปุ๋ยให้เพื่อนๆได้ใช้กันเองแบบง่ายๆแล้วก็สะดวกค่ะเพื่อนๆคือเราทำแล้วเราเห็นผลค่ะปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพช่วยเพื่อนๆได้ค่ะเพื่อนๆมีประโยชน์ต่อตัวเรามีประโยชน์ต่อต้นไม้มีประโยชน์มีคุณอนันต์ต่อแผ่นดินค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็สำคัญเนาะ พลิกผันชีวิตจากคนที่ไม่มีข้าวจะกินสักเม็ดนะคะเพื่อนๆเรามาถึงจุดนี้เราก็โอเคนะคะเพื่อนๆพออยู่พอกินค่ะแล้วก็ลูกๆทุกคนเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบเนาะเราก็สามารถถ่ายทอดความรู้สึก แบบกิจวัตรประจำวันเล็กๆน้อยๆในการปลูกต้นไม้พืชผักหรือชีวิตที่ slow life การเข้าใจธรรมชาติเข้าใจแสงแดดเข้าใจต้นไม้บอกลูกๆเขาก็จะค่อยๆเข้าใจอยู่กับธรรมชาติเขาก็น่ารักกับเพื่อนๆคุณแม่ก้อยทำอะไรเขาก็ช่วยดีมากๆเขาเข้าใจเรามากๆเลยว่าเราชอบแนวทางการเกษตรเนาะ <laughs> แม่ก้อยก็มา ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์นะคะกับเพื่อนๆเนาะในการทำ เกษตรเนาะจากคนไม่มีกินนะคะณวันนี้นะคะ ช่วงที่ เราพบประสบเจอก็คือเราจะเจอโควิดหลายรอบมากหรือเจอโรคภัย พิบัติต่างๆนะคะในหลวงท่านก็จะบอกว่าเจออีกกี่ครั้งนะคะผู้ที่ทำเกษตรก็สามารถอยู่ได้เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของตัวเองในที่ที่ เราอยู่อย่างสบายๆไม่ได้ไปแออัดกับใครจิตใจก็สบายปลูกต้นไม้พืชผักค่ะเพื่อนๆ แม่ก้อยก็เลยมาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆนะคะ ถือว่าวันนี้แม่ก้อยแบบเปิดใจมากๆเลยเนาะเพื่อนๆที่กดติดตามแม่ก้อยมาอาจจะ เห็นความเป็นตัวตนของแม่ก้อยมากขึ้นนะคะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่ รับชมนะคะ คลิปของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะ หวังว่าเพื่อนๆที่ลำบากอยู่ณขณะนี้นะคะเพื่อนๆลองมา ปลูกต้นไม้พืชผักกินเองนะคะเพื่อนๆแล้วค่อยขยับขยาย เก่งขึ้นสามารถต่อเป็นอาชีพได้นะคะเพื่อนๆจ๋าหรือจะปลูกเพื่อกินเองแม่ก้อยว่าเพื่อนๆอยู่ได้ค่ะอยู่ได้ทุกสถานการณ์ค่ะจากแม่ก้อยเนาะที่วิกฤตมาแล้วแม่ก้อยก็ยังผ่านมาได้เนาะ ขอขอบคุณ เกษตร ที่ทำให้แม่ก้อยมีทุกวันนี้นะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนข้าวค่ะ นี่น้องก็เพิ่งสีมาให้ค่ะเนี่ยทุกถุงเขียนว่าแม่ก้อยแม่ก้อยหมดเลยเนี่ย ค่ะเพื่อนๆโอ้โหโอ้โห นี่เพื่อนๆค่ะ เรื่องของความภูมิใจของแม่ก้อยเลย นี่ เพื่อน